ทอย ปฐมพงศ์พูดถึงจีน่า เรียกได้ว่าจีน่าวิรายา หรือจีน่าเดอะเฟส อดีตคู่รักสุดหวานที่ในปัจจุบันได้ลดสถานะลงเหลือเพียงคำว่าเพื่อนเท่านั้น ล่าสุดฝ่ายทอยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวในการเลิกราครั้งนี้เอาไว้ว่า พร้อมบอกว่าระหว่างทั้งคู่นั้นไม่ได้มีการทะเลาะกันแต่อย่างใด ตกลงเป็นเพื่อนกันได้เพราะเราจบกันด้วยดี ทั้งยืนยันว่าไม่มีมือเรื่องที่สามอย่างแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นนางแบบนักแสดงชื่อดังจีน่าหรือจีน่าเดอะเฟสได้ออกมาประกาศตนเองว่าได้จบความสัมพันธ์รักกับอดีตแฟนหนุ่มอย่างทอยปฐมพงศ์เรือนใจดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในก่อนหน้านี้ทางจีน่าได้ออกให้สัมภาษณ์ยอมรับว่ากำลังอยู่ในช่วงระยะทำใจมีเฮิร์ตบ้าง เพราะทั้งคู่จบความสัมพันธ์ทั้งที่ยังรักกันอยู่ แต่ในทางนี้จีน่าก็ยืนยันว่าการเลิกราครั้งนี้ไม่มีมือที่สามอย่างแน่นอนค่ะ แต่ผ่านไปไม่นานก็เกิดประเด็นขึ้นอีกครั้งเมื่อมีตาดีได้ถ่ายรูปหนุ่มทอยกับสาวรายหนึ่งเดินทางไปทำบุญด้วยกัน ซึ่งทราบภายหลังว่าคือนางเอกยิ้มสวยเพิร์ธวีรินสรา ตั้งกิจสุวานิชที่เคยร่วมงานกัน และมีการยืนยันจากคนใกล้ชิดว่าทั้งคู่นั้นเป็นเพียงเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเท่านั้นเองค่ะ ล่าสุดทอยก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวการเลิกราครั้งนี้ เป็นครั้งแรกโดยเปิดเผยว่าสภาพจิตใจโอเคแล้ว ตอนนี้สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ถามว่าได้เรียนรู้อะไรกับรักครั้งนี้จริงๆ ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย เพราะเราสองคนเลิกกันด้วยดี ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ที่มีเหตุผลของเราก็ต้องไม่เลิกกัน ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อความสัมพันธ์เราเลย เหมือนเราโตขึ้นอีกขั้น ไม่ได้คิดอะไรมาก ส่วนที่บ้านก็ไม่ได้ถาม ถ้าเราจัดการได้เขาก็ไม่อยากถามเราโอเคมากๆเลยล่ะครับ